สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว Game Boy Advance Modify จอ ไอ พี เอส Screen ลวดลาย โกคูตอนเด็กนะฮะ อันนี้เป็นของคุณติ๊ก อยู่จังหวัดภูเก็ตครับ คุณติ๊กก็จะเป็นลูกค้าเก่าที่คอยสนับสนุนผมมาหลายอย่างแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะ มาถึงอันนี้ก็จัดเหมือนกัน ก็คุยๆกันก็อยากได้ลายดราก้อนบอลมานานแล้วล่ะฮะ ผมก็ดึงเชงมานานแล้วเหมือนกัน ไม่ได้ทำให้ไอ้ตัวนี้ก็เกือบสองเดือนนะครับ กว่าจะได้ทำให้คุณติ๊กนะฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ได้อะไรดึงเชงฮะ ขี้เกียจนู่นนั่น นะ เป็นคนซะอย่างนั้นอ่ะ อารมณ์ไม่ได้มันก็ทำไม่ได้อ่ะ ต้องพูดอย่างนี้นะฮะ ไม่ได้อะไรเลย อารมณ์ไม่ได้ คือ คือเคยนะครับ แบบว่า เอาวะ ทำทำไปให้มันเสร็จๆ เละ เละทุกที หลังจากนั้นเลยไม่เอาละ เอาให้มันมีความรู้สึกอยากทำอ่ะ แล้วก็ทำดีกว่า ของเขาจะได้ออกมาดูดีถูกใจเขาอะนะครับ อ่า ซึ่งอันนี้ก็ส่งภาพให้คุณติ๊กดูแล้วนะครับว่าชอบไหมก็ชอบมาถูกใจเราก็ดีใจนะครับ อ่ะ มาดูลวดลายด้านหน้าก็จะเป็นโกคูนะครับ ยืนทำท่าแบบอย่างเงี้ย ถือกำมือแบบนี้ อืม ก็จะใช้ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มสีแดงเพื่อให้เข้ากับโทนเสื้อนะครับ แล้วก็แน่นอน ปุ่มพวกนี้เนี่ยต้องสั่งมาต่างหากนะ อะไรที่เป็นสีพิเศษเนี่ยสั่งมาหมดแยกทุกอย่างนะครับ ไม่มีแถมฟรีนะฮะ หมายถึงว่าเวลาเราเวลาเราอยากจะเอามาใช้อะต้องซื้อมาต่างหากนะ มันจะไม่แถมมากับเซต body กรอบอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ หน้าปัดเป็นกระจกแก้วสีแดงนี่ผมพยายามเลือกสีนี้มันแดงแป๊ดเลยแดงสวยดี เพื่อมันเข้ากับธีมของของเสื้อผ้าของโกคูนั่นเองแปะแผ่นกันรอยแล้วนะฮะ มีฟองอากาศตัวนี้นิดนึง มีทุกตัว เครื่องผมก็มี ต้องมีตรงมุมเนี้ย แต่แต่แต่แผ่นกันรอยอันนี้มันดีจริง มันดีจริงนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ปุ่ม Select Start ผมก็จะไปหาเป็นซิลิโคนสีแดงมาใช้ นี่ D-pad ใช้สีดำครับ อันนี้ แล้วก็มีโลโก้คำว่า Dragon Ball เป็นโลโก้เก่านะฮะ โลโก้แบบรุ่นภาคเก่าๆ อันนี้จะอยู่วันนี้ ส่วนด้านสันสันด้านบนเครื่องนะครับ ก็จะมี แอล อาร์ ซึ่งผมทำเป็นสีส้มครับ ใช้สีส้มทำเพราะว่าเรานึกถึงดราก้อนบอลไง ลูกดราก้อนบอลมันจะเป็นสีออกส้มๆแบบนี้ใสๆนะ ถ้าจะเอามาใช้เป็นปุ่มกดมันก็ดูไม่เข้ากับเสื้อไง ผมก็เลยอยากเล่นสีส้ม ก็เลยต้องใช้ แอล อาร์ มาแทนนะครับ สันข้างเครื่องตรงนี้ก็ใช้เป็นสีแดงทั้งสองฝั่ง อันนี้สายคล้องมือที่ผมแถมให้นะครับ ส่วนด้านหลังเครื่องครับ ก็จะมีสติกเกอร์พิเศษเลยอันนี้อาร์ตมันนะครับ เป็นลวดลาย Dragon Ball Z จะมีเบจิต้า แล้วก็ โกคูนั่นเองตอนโตมันไม่มีภาพตอนเด็กไงไอ้พวกสติ๊กเกอร์แบบเนี้ยที่เป็นดราก้อนบอลก็เลยต้องเอาอันนี้มาให้นะครับ ส่วนด้านในนี้ มันจะเป็นช่องใส่ตลับที่มันเป็นอลูมิเนียมข้างในนะฮะหมายถึงว่าเป็นโลหะนะเงาเงาอ่ะ ถ้าส่องไปดีๆแต่ในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็นแล้วฮะมันมืด ถ้าส่องไปในนี้จะเห็นลูกดราก้อนบอลเรียงอยู่เจ็ดลูกครับมันสะท้อนกับ สะท้อนกับฝั่งนี้ครับเห็นไหมผมจะเล่น เล่นสีแบบนี้นะครับก็คือเอาภาพตัวเนี้ย ภาพมาใฝ่ใช้อยู่ฝั่งนี้แล้วพอเวลาเรามองไปมันจะเหมือนเป็นกระจกเงาครับเราก็จะเห็นเป็นดราก้อนบอลเรียงอยู่เจ็ดลูกตอนใส่ตลับน่านี่ไอเดียเรานะ เอาละดู เมื่อกี้ดูหน้าเครื่องแล้วมาดู ช่อง ใส่แบตเตอรี่ ก็เขียนคำว่า mod by ผมไว้เรียบร้อย number A สองสองศูนย์สอง สองสอง ก็คือปีนี้แหละฮะสองพันยี่สิบสอง ศูนย์สอง คือเครื่องที่สองที่ผมทำขึ้นมานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายเซ็นผมมีอวตารผมแล้วก็จะมี โกคูขี่เมฆอย่างนี้พี่เมฆพี่เมฆอ่า แล้วก็จะมีชื่อของคุณ ติ๊กนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยผมพ่น top coat เคลือบไปแล้วประมาณห้ารอบนะครับ ก็โอกาสที่จะลอกก็ยากทีเดียวเลยฮะ ยากเลยล่ะครับ ใส่ถ่านถ่านแนะนำนะให้ใช้ถ่านชาร์จ Eneloop สีขาวนี่ก็พอไหวแต่ถ้าอยากแนะนำจริงๆอยากให้แนะนำ Eneloop Pro ที่เป็นสีดำนะฮะอันนั้นจะแรงกว่า ส่วนฝาถ่านด้านในตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้ดราก้อนบอลเก่าเลยอันนี้อันนี้คือโลโก้เก่าเอาวางนี้ก่อนอันนี้เป็นโลโก้เก่าเลยนี่ เก่าเลยแล้วก็มีเทพเจ้ามังกรนี่ ก็มีลายเซ็นผมอีก หมดแล้วมีเท่านี้ครับ เพราะว่าตัวนี้นี่ ใช้งบไปกับปุ่มถึงสาม สามเซตสามสีเลยครับเนี่ยดำแดงส้ม แล้วก็กรอบสีแดงอีกต่างหากไม่ใช่กรอบหมายถึงหน้าปัดสีแดงด้วยอ่า และ ที่สำคัญนะครับตัวนี้ผม modify ติดแอมให้แล้วดังนั้น มันจะ ลำโพงจะเสียงดังเลยนะครับ เอาละ เรามาใส่แบต test เล่นเกมดีกว่าแบตผมอันนี้นี่เริ่มเสื่อมแล้วนะครับดังนั้นไฟจะเป็นสีแดงเป็นเรื่องปกติเลยนะฮะ ดังไหมอันนี้ยังดังไม่สุดนะอันนี้เป็นตลับเกมรวมนะครับเดี๋ยวจะ โหดังดังชิบเป่งเลยฮะ อ่ะ อ่ะเข้าเกมก่อนดีกัน อ่า สตาร์ทก่อนนะ คือ จอ ไอ พี เอส Screen รุ่นนี้เนี่ย เป็นรุ่นที่ ผมชอบนะ เนื่องจากว่าไม่ต้องตัดแต่งกรอบภายในเลย ไปถึง body ตัว body พลาสติกเนี่ย ด้านในเนี่ย แทบไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดแต่งเลยก็ได้ครับ สำหรับคนที่มีกรอบ body แท้ๆ หรือกรอบที่เป็นรุ่น Special Limited อะไรทั้งหลายอะไรเนี่ย เขาก็กลัวที่ว่าต้องมาตัดกรอบภายในเขาเพื่อจะติดตั้งชุด ไอ พี เอส ใช่ไหมครับ ไม่ต้องกลัวเลย จอชุด kit ชุดนี้ไม่ต้องตัดแต่งอะไรทั้งสิ้น แต่ ผมเอง ไหนๆก็ ทำ body ขึ้นมาเองนะฮะ ที่เป็นลวดลายพิเศษแบบนี้ ดังนั้นผมตัดแต่งข้างในครับ ผมตัดแต่งแบบไม่ให้มีอะไรเลยให้เรียบกริบเลย ให้เรียบกริบขัดกระดาษทราย เพื่อให้เวลาเราเอาจอวางเนี่ย มันจะแนบพอดีกับ body กรอบ body ข้างในเลยครับ ดังนั้นมันจะ ทำให้ด้านข้างเนี่ย ดูเนียนตาไปเลยครับนี่เห็นไหมมันจะแนบไปเลย อันนี้คือความใส่ใจที่เรา ที่เรารู้สึกได้นะว่าเราอยากทำแบบนี้นะครับ เอาละ ต่อไปจะเรื่องการปรับแสงบ้าง การปรับแสงเนี่ย ก็แน่นอน มันจะมีแผง เขาเรียกว่าอะไรนะแผงแผงสัมผัสแผงทัชนะฮะ มันจะอยู่บริเวณนี้ครับ ดังนั้น ถ้ามีการกระทบกระเทือนบริเวณนี้ มันก็จะเป็นการปรับแสงดูนะครับ จะเอาบริเวณนี้ก็ได้เนี่ย แตะแตะไปบนนี้เลยก็ได้นะ ไอช่องนี้ ดูนะ แบบนี้ ปึ๊บ อันนี้สว่างขึ้นหน่อยแล้วนะครับ ค่อยๆดูนะ สว่างอีก สว่างอีก อันนี้ดับแล้ว อันนี้คือมืด นี่คือมืดสุดนะครับ จะค่อยๆไล่นะ จะแตะบนนี้ก็ได้ หรือจะแตะตรงคำตรงคำว่า Nintendo ก็ได้เนี่ย เห็นนะ เนี่ย เหมือนกัน มันวางไว้บริเวณนี้ มันไม่ได้เกิดจากการสัมผัส ทัชสกรีนอะไรนะครับ มันเกิดจากการ อ่า เป็นการสัมผัสเรียกว่าอะไรเดีย การกระเทือนมากกว่า การกระเทือน การกระเทือน การแตะ การใช้น้ำหนักลงไปมากกว่านะฮะ มันเลยทำให้เกิดการเปลี่ยน แสงสว่างบนหน้าจอได้ ไหนๆน้าขอเทสดูหน่อยว่าภาพ ภาพประมาณไหนดีวะ เดี๋ยวมัน เวลาถ่ายทำวิดีโอแล้วมันสว่างไปครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ มันจะได้ไม่สว่างเวอร์เกินนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วจะเปลี่ยน ให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ ดูจอใกล้ๆ เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนนะ เดี๋ยวมันภาพมันไม่ชัด ดูจอใกล้ๆนะครับ นี่ อันนี้เป็น จอแบบ แสดงภาพแบบปกติ นี่ ก็คือเหมือนเป็นจอ แอล ซี ดี ปกติ แต่เราอยากให้มันเป็น scan line ได้นะ คือเป็นเส้นๆ ก็กด แตะไอตัวปรับแสงเมื่อกี้ ข้างบนนี้ก็ได้ฮะ แตะบนนี้ก็ได้เนี่ยนะ แตะค้างไว้ ปึ๊บ เห็นไหม มันเป็นสแกนลายแล้ว นี่ เป็นเส้นๆแล้ว เป็นสแกนลายมันก็เหมือนเราเล่นบน Game Boy Advance เอส พี จอไบเตอร์นะลักษณะนั้นก็ปรับแสงก็ปรับได้อีกนะ ต่อไปกดค้างอีก กดค้างอีก กดแตะค้างไว้ ปึ๊บ คราวนี้จะกลับจะเป็นโหมดสแกนลายแบบเต็มตัวเลยนะ แล้วกดอีกทีนึง แตะค้างไว้อีกทีนึง นี่ นี่ก็สแกนลายแบบ อีกอีกระดับหนึ่งแหม ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรละ แต่อีกทีนึง กลายเป็นขาวดำเลยนะมึง ผมก็ไม่รู้มันจะให้โหมดนี้มาทำไมนะ เล่นขาวดำภาพแบบนี้ เออทำไมวะ มันคงจะมีเหตุผลของมันอะแต่ก็ช่างมันนะฮะ ขาวดำก็ทำแบบสแกนลายได้ครับ แตะค้างไว้ปุ๊บกลายเป็นขาวดำสแกนลาย ดู ซึ่งไม่ชอบครับ ผมไม่ชอบ ผมกลับไปโหมดเดิม โหมดแรกเลย หืมยังไม่พ้นสแกนลาย อ่าโอ้ยเป็นไง แทบสว่างแสบตาเลย อันนี้คือสว่าง คือเนื่องจากว่าในจอวิดีโอเนี่ย มันในจอในการบันทึกด้วยกล้องนะครับ ภาพมันจะไม่ไม่ค่อยสดนะ แต่ตาเนื้อจริงๆเนี่ย โอ้โห สดมากเลยนะครับ เอาละ โอ้ เราเสียเวลากับ กับ กับการพูดไปเมื่อกี้นะฮะ มา เริ่มเลย ลุย ปุ่มกดตอบสนองได้ปกติดีครับ เพราะผมใช้ลูกยางเดิมๆของเขาว่าเพลิน เพลิน เพลินดีครับ เพลิน เปลี่ยนเกมนะ เปลี่ยนเกม เปลี่ยนเกม เสียงดังลั่นเลยฮะมี Contra ด้วยนะ แต่มันเหมือนเป็น Contra Spirit เนาะ บน Game Boy Advance อ่ะ เขาจะเอา Contra ภาคซูเปอร์มาใช้นะเนี่ย ภาคนี้ ก็มันคือ Contra Spirit ภาคซูเปอร์นะ อันนี้ผมเบาเสียงนะครับ พยายามให้ภาพมันใกล้ๆจอนะ ยากชิบเป๋งเนี่ย ผมพยายามจะ test ให้ดูนะครับว่ามันวิ่ง เนี่ยกดปุ่มเฉียงอย่างนี้ได้นะครับ test ปุ่มนะเพื่อให้ดูว่าเฉียงได้ โอ้ยมี H ด้วยเหรอ H เป็นนำวิถี เอ้าเจ๋งเลย สนุกดีนะครับกราฟิก อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ขอ test อีกเกมหนึ่งขอ test อีกเกมหนึ่ง เกมอะไรดี อ่ะ โปเกมอนเนี่ยแหละครับ หลายๆคนส่วนใหญ่เวลาซื้อเกมบอย แอดวานซ์ มาเนี่ยก็ผมปรับกล้องหน่อยนะ นะมึงจะปรับกล้องก็กดซูมเลยเอาตลับกูเดี้ยงอีกแล้ว ตลับอันนี้หกสิบแปดบาทเองนะโปเกมอนเนี่ย นี่ดิตลับเสีย ซื้อมาหกสิบกว่าบาท ใน Shopee อ่ะมี นะเคยรีวิวด้วยจำได้ปะเออใช้ได้ละ เล่นเกมเป็นตลับมันก็ดีแบบนี้นะ save ไอ ซี ด้วยนะ ผมมาโปเกมอนทำไงก็เพราะว่า ผมจะมา test ปุ่มให้ครับปุ่ม แอล อาร์ กด Start นะไปที่กระเป๋า ตรง item นี้ดูนะครับ มันจะกด แอล อาร์ นี่ แอล อาร์ อันนี้ปุ่มอะไร ปุ่มข้างนี้เป็น R มันก็จะเลื่อนเห็นไหมครับแปลว่าปุ่มกด ทำงานอ่ะเป็น L มั่งครับ จะกดเป็นสิบล้ออยู่แล้ว อ่า ฐานมันเดี๋ยวมันก็เขียวเดี๋ยวมันก็แดงนะเพราะว่า เหมือน เหมือนมันงงกับระบบไฟอะเครื่องอะปกติ เมนบอร์ดมันจะรับรู้ว่า ไฟเนี่ยมันไม่ได้จอจอมันไม่ได้เป็น มีแสงไงเป็นจอธรรมดามันจะจ่ายไฟเท่านี้ แต่พอเวลา เราไปทำเป็นจอ ไอ พี เอส มันจะจ่ายไฟอีกแบบหนึ่งอันนั้นเป็นก็เรื่องทางเทคนิคนะครับช่างมัน แต่ก็ดูไฟหน่อยละกันนะมันจะกระพริบ เมื่อไหร่ก็แปลว่าใกล้หมดนะครับ อ่าทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ เพื่อต้องการให้ เครื่องเกม Boy Advance ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเกม Boy ที่ Limited เฉพาะไปเลยคือผมไม่รับทำแล้วนะครับหมายถึงว่า บางคนบอกนะผมอยากได้ลายแบบนี้เลยอยากได้ลายโงกุลแบบนี้สีแดงแบบนี้ทุกอย่างแบบนี้เลยเหมือนเป๊ะๆเลย ไม่ผม ผมไม่ทำอะ ผมทำแบบนี้ให้มันเป็น limited ให้ลูกค้าไปนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ มีไว้เล่นด้วยแล้วก็เก็บสะสมด้วยไปเลยอะฮะอารมณ์ประมาณนั้นไปเลยทำ limited ให้กับคนที่ ที่เขาติดต่อมานะ จะเป็นอารมณ์นี้ครับ บอกว่าน้ามันติดเหลือเกินมันไม่ได้ติดหรอก มันก็อยากให้มันเป็น limited อะแค่นั้นเอง อยากให้เขารู้สึกว่าเครื่องที่เราทำให้เนี่ยมันเป็น limited นะ เนี่ยมีลายเซ็นด้วยนะ นี่ลายเซ็นผมนะ มันเป็นจำไม่ได้ไว้ เพราะคือผมเล่าเรื่องลายเซ็นสั้นๆนะครับ ว่าเหมือนผมไปเห็นในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตอนนั้น ก็เอาตัวอักษรลูนมาลงฮะ ลักษณะเนี่ย ไอ้ตัวตัวเนี้ยมันเหมือนออ่างเห็นไหมครับ แต่มัน แต่นั้นเขาจะเขียนเหมือนเป็นก้นหอยเว้ย มันสัญลักษณ์หมายถึงประมาณว่าจักรวาลหรืออะไรประมาณเนี้ย หรือความอุดมสมบูรณ์หรือไงเนี่ยนะฮะ ผมก็เอามาใช้ ส่วนอันเนี้ยที่หอกเหมือนเป็นหอกแหลมๆเหมือนปาเหมือนปาตะปอนถือหอกเห็นไหมฮะตรงเนี้ยแหลมๆเนี่ยมันจะเป็นภาษามันจะแปลว่าร่ำรวยหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะพละผมอาจจะจำผิดก็ได้นะ แต่คือความหมายพอเวลาเอามาใช้ร่วมร่วมกันเนี่ยกับกับลายเซ็นเนี่ยมันเป็นความหมายที่ดีฮะ ผมก็เลยเออเฮ้ยถ้ามันเป็นความหมายที่ดีก็มอบไปให้กับเขาด้วยดีกว่า ให้มันอยู่บนเครื่องของเขาด้วยนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ทำเพราะใจรักนะฮะ ชอบ ผมเป็นคนชอบเกมบอย และจะใช้คำว่าในในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย คนรู้จักผมก็จากพันทิป Exchange นะครับ จนมาถึงพันทิป Exchange Flash File ดี วี ดี เกมออนไลน์ต่างๆ นานา แล้วก็ผมเนี่ยเริ่มหาเงินสมัยนั้นเนี่ยหาเงินได้ก็จากเกมบอยแอดวานซ์เนี่ยแหละครับ โดยการไปซื้อตลับเกมมาขายนะ เปิดเว็บสมัยนั้นนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนกันจนถึงทุกวันนี้เป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับ ยี่สิบ ปีเลยนะ ประมาณนั้นเลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมมา ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นเพื่อนกันนะครับ มีอะไรก็ไปคุยกันที่ Facebook ผมได้เลย facebook dot com slash auns ชื่อผมเนี่ย ชื่อเนี้ยอันห้าห้าเนี่ย auns ห้าห้าห้า toy t o y s toy นะครับ dot com ไม่มี com แล้วเด้เออ Facebook slash อันห้าห้า toys มี s ด้วยนะฮะ <laughs> เอาละจ้า ไว้เจอกันใหม่เครื่องต่อไปว่าจะเป็นเครื่องอะไร ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับเอาเลยเดี๋ยวนะจะเล่นเกมอื่นบ้างนะ เหมือนเหมือนเหมือนคลิปนี้พูดไม่หยุดเลยฮะ เลยเล่นเกม test ไปแค่กี่เกมวะ test ไปแค่มาริโอแล้วก็โปเกมอน แล้วก็คอนทราเนาะ test นิดเดียวเอง เดี๋ยวจะลองเล่นมาริโอสามหน่อยฮะ แบบเปิดเสียงดังๆ ดังสุดๆ
Just what I needed.